ปั้นแบรนด์อย่างไรให้คุ้มค่าน่าซื้อในยุคเศรษฐกิจตกสะเก็ด
เอาล่ะทุกคน หลังจากที่ทุกคนอยากปั้นแบรนด์อย่างไร ให้คุ้มค่าน่าซื้อกับสภาวะเศรษฐกิจตกสะเก็ดแบบนี้นะคะ เราต้องมาทำความรู้จักและความเข้าใจกับสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยกันก่อน ว่ามีความคืบหน้าและผันแปรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สภาวะเศรษฐกิจตกสะเก็ดของประเทศไทย เกิดจากความไม่มั่นคง ความไม่มีเสถียรภาพของสภาวะทางการเมืองทำให้นโยบายเศรษฐกิจไม่มีความต่อเนื่อง และมีความผันแปรตามสภาพนโยบายของคณะรัฐบาล สร้างความไม่มั่นใจแก่นักลงทุนในการที่จะเข้ามาลงทุนระยะยาวในประเทศนะคะทำให้เกิดการย้ายฐานการผลิตของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ยกตัวอย่างก็คืออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า นั่นคือบริษัท Panasonic นั่นเองค่ะ ระบบเศรษฐกิจของประเทศเติบโตลดลงเหลือเพียงร้อยละ สองจุดสอง พร้อมกับผลกระทบจากโรคอุบัติใหม่โควิด สิบเก้า ทำให้เกิดการชะลอตัวของการใช้จ่ายของผู้บริโภคภายในประเทศ เกิดความไม่มั่นใจในการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภค ผู้บริโภคเก็บเงินเพื่อใช้เป็นทุนสำรองในสภาวะฉุกเฉินมากขึ้นนะคะ และลดการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จะใช้จ่ายเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้น เรียกได้ว่าทั้งสภาวะเศรษฐกิจตกสะเก็ดเอ่ยและโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้บริโภคนะคะในประเทศของเราเนี่ย จะใช้อะไรจะจับจ่ายใช้สอยยังไงก็ต้องคิดทบทวนและเก็บเงินมากขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราก็ได้ทราบกันคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ได้ทราบถึงเรื่องราวของผู้บริโภคด้วย ว่าเขาจะใช้จ่ายอะไรก็ต้องคิดให้ดีนะคะ ว่าจำเป็นไหมคุ้มค่าหรือเปล่า ทีนี้เรามีทริคดีๆมานำเสนอทุกๆท่าน เพียงแค่สี่ทริคง่ายๆ คุณก็สามารถปั้นแบรนด์ให้คุ้มค่าน่าซื้อในยุคเศรษฐกิจตกสะเก็ดได้แล้วค่ะทริคที่หนึ่งนะคะ คุณค่าที่ได้รับจากอรรถประโยชน์ของสินค้า คือการที่ลูกค้าเสียเงินซื้อสินค้าจากคุณแล้ว เขารู้สึกคุ้มค่าเต็มที่สมกับที่เราทำการโฆษณาไว้ โดยหากลูกค้าจะทำการซื้อสินค้าสักหนึ่งชิ้น แน่นอนค่ะ เขาจะต้องมีการเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อ และเลือกสินค้าที่ตอบสนองต่อความต้องการของเขามากที่สุด อย่างเช่นคุณจะซื้อโทรศัพท์มือถือสักหนึ่งเครื่อง ในระดับราคาที่ใกล้เคียงกัน ไม่ห่างกันมากนัก คุณก็ต้องเลือกโทรศัพท์มือถือที่สร้างอรรถประโยชน์ให้กับคุณได้อย่างเต็มที่ ถูกต้องไหมล่ะคะ ลูกค้าของคุณก็เช่นกันค่ะ เขาจะเลือกแบรนด์ที่ตอบสนองเขามากที่สุด ฉะนั้นก่อนที่คุณจะทำการโฆษณาแบรนด์ของคุณ คุณต้องวางตำแหน่งแบรนด์ของคุณว่าสื่อถึงสินค้าว่ามีอรรถประโยชน์เด่นทางด้านไหน ก่อนปล่อยออกไป เพื่อที่คุณจะได้กำหนดความเป็นไปของการโฆษณาแบรนด์ของคุณได้อย่างชัดเจน และสร้างอรรถประโยชน์อย่างเต็มที่ให้ลูกค้าของคุณรับทราบนั่นเองค่ะทริคที่สอง คุณค่าที่ได้รับจากการบริการที่เป็นพิเศษ เป็นอรรถประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับเพิ่มเติมจากสินค้าที่ซื้อไป ซึ่งอาจจะเป็นการตอบแทนลูกค้าที่อุดหนุนซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง และเพื่อแสดงให้เขาเห็นว่าเขาคือคนพิเศษ อีกทั้งแสดงให้เห็นว่าเราเห็นความสำคัญของเขา เช่น มีการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม ซ่อมฟรี หนึ่ง ปี หรืออาจจะเป็นบัตรกำนัลบัตรส่วนลดในการซื้อสินค้าชิ้นต่อไป เชิญมาร่วมรับประทานอาหารมื้อพิเศษเพื่อขอบคุณลูกค้า โดยการเลี้ยงอาหารเนื่องในโอกาสพิเศษเป็นประโยชน์มาก โดยคุณสามารถสอบถามถึงความพึงพอใจในผลิตภัณฑ์ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาสินค้าของคุณต่อไปในอนาคต ทริคที่ สาม คุณค่าที่ลูกค้าจะได้รับจากภาพลักษณ์ของสินค้า แบรนด์ของคุณมีการวางตำแหน่งเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์และความภูมิใจของลูกค้าอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น นาฬิกาโรเล็ก เน้นภาพลักษณ์เรื่องความหรูหรา ราคาแพง มีความสวยงามปราณีต ใครได้ใส่ก็จะเด่นในสังคม เครื่องซักผ้าอิเล็กโทรลักซ์ เน้นความแข็งแรง อึด ทนทาน ราคาแพง แต่ใช้งานได้นานกว่าเครื่องซักผ้าปกติ สิบ เท่า ภาพลักษณ์นี้ต้องเป็นภาพลักษณ์ที่ลูกค้าเมื่อใช้สินค้านี้แล้ว เกิดความภูมิใจ พอใจสูงสุด ตามธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อพึงพอใจอะไรสูงๆ จะมีการบอกต่อด้วยความภูมิใจ นี่แหละคือปัจจัยที่ทรงพลังที่สุดในการตลาด และการสร้างแบรนด์คือการบอกต่อนั่นเอง ซึ่งใช้ได้ผลเสมอถึงแม้ยุคนี้จะเป็นยุคแห่งอินเทอร์เน็ตก็ตาม ทริคที่ สี่ คุณค่าที่แสดงถึงภาพลักษณ์ตัวตนของลูกค้า ในที่นี้ก็คือความภูมิใจที่ลูกค้าได้มีการใช้สินค้าแบรนด์นี้ ยกตัวอย่างเช่น ลองคิดดูหากคุณได้มีโอกาสได้ใช้กระเป๋าหลุยส์วิตตองสักใบ คุณจะรู้สึกอย่างไร จะภูมิใจมากๆใช่ไหมคะ สินค้าที่คุณทำการตลาดอยู่ก็เช่นกัน คุณวางตำแหน่งแบรนด์ของคุณอย่างไร ชัดเจนเพียงใด เมื่อมีการวางแผนแล้วก็เดินหน้าไปให้สุด คำนึงถึงภาพลักษณ์ของลูกค้าที่ใช้สินค้าของคุณเป็นหลัก และที่สำคัญอย่าเผลอทำการตลาดโดยลืมตำแหน่งแบรนด์ที่คุณได้กำหนดไว้ตั้งแต่แรก เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับทริคดีๆ หวังว่าสำหรับผู้ชมที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ จะนำสี่ทริคดีๆนี้ไปปรับใช้กับสินค้าของคุณนะคะ และนี่คือวิธีการสร้างคุณค่าให้กับแบรนด์ ให้คุ้มค่าน่าซื้อกับยุคเศรษฐกิจตกสะเก็ดนั่นเองค่ะ